ก็ยังไม่ได้ทำการกรีดยางนะคะ เราก็จะหาคอนเทนต์ แดดออกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ บ้าน หนักแต่เป็นเสื้อที่เราชอบ เรารักที่จะใส่มัน ชอบตรงสีสัน สวดทรงที่ให้อับหลุดหมดเลย สุดยอดเนาะไม่รู้เขาผลิตมาจากอะไร ผลิตจากอะไรมัน ให้ความขาวสุดยอดเลย ก็ยังไม่ได้ทำการกรีดยางนะคะ เราก็จะหาคอนเทนต์เวลา ส่งหางานส่งวันนี้เราก็ ยังไม่ครบนะก็เอาผลงาน ตรงนี้มาฝากนะเพื่อนเราก็ต้องมาซักมือมัน แบบที่ มันเปื้อนมากๆแล้วก็ซักเครื่องมันก็ ออกตัวนี้ ก็เป็นเสื้อลูกชายนะคะ ค่ะก็จะหา คลิปที่มีสาระก็ไม่ ยังไม่ได้ไปถ่ายนะคะตรง ที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรตอนนี้ค่ะก็จะหา คลิปที่มีสาระก็ไม่ ยังไม่ได้ไปถ่ายนะคะตรง ที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรตอนนี้บวกในการทำความสะอาดนะคะถ้าเรา ซักเครื่องเราก็จะซ่อม ซ่อมเพื่อที่จะนุ่งได้นานๆนะคะ มากนะคะ เราต้องใช้มือขยี้ออกแรงหน่อยนะคะ เราก็ต้องใช้พลัง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ วันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ วันนี้ไม่หมดนะคะจะเป็นคราบดำๆคราบดำๆแบบประมาณนี้นะคะออกจะ เป็นคราบเหลืองๆติดเนาะ ก็มีห้าตัวนะคะทั้งหมด ที่เราต้องมา ขยี้ตัวนี้ก็เป็นเสื้อทำงานแล้วนะคะแต่มันก็ชอบ สีสันนะคะเวลาเราก็จะซ่อม ซ่อมเพื่อที่จะนุ่งได้นานๆนะคะ มาแล้ว น่าจะตากผ้าได้นะคะน่าจะตากผ้าได้แล้วค่ะ ออกไม่หมดนะคะจะเป็นคราบดำๆคราบดำๆแบบประมาณนี้นะคะออกจะ เป็นคราบเหลืองๆติดเนาะ ก็มีห้าตัวนะคะทั้งหมด ที่เราต้องมา ขยี้หนักแต่เป็นเสื้อที่เราชอบ เรารักที่จะใส่มัน ชอบตรงสีสัน สวดทรงที่ให้
ก็ยังไม่ได้ทำการกรีดยางนะคะ เราก็จะหาคอนเทนต์
พอมากนะคะ เราต้องใช้มือขยี้ออกแรงหน่อยนะคะ เราก็ต้องใช้พลังสบายๆนะคะพี่น้อง ใส่สบายตัวไหนที่ใส่สบายก็ ชอบใส่แต่ตัวนั้นซัก ซักเครื่องนะคะ แต่ว่าเราก็ เสื้อผ้าขาวมันมันเปื้อนบวกในการทำความสะอาดนะคะถ้าเรา ซักเครื่องเมื่อวานนี้ก็ไปธุระ ธุระ แล้วก็ได้ไป ก็มีห้าตัวนะคะทั้งหมด ที่เราต้องมา ขยี้
แจ๊กจ๊อกแจ๊กแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
เราก็จะซ่อม ซ่อมเพื่อที่จะนุ่งได้นานๆนะคะ ไปถ่ายผลงานตรงนั้นนะคะ ใส่เข้าไปในเมืองจังหวัดค่ะ มันก็จะสะอาดกว่าซักเครื่องมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเราใส่เสื้อ สีสันหน่อยมันก็จะดูดี ขึ้นมาเหมือนกันดีขึ้นมาเหมือนกัน ค่ะ ตัวนี้ช่วยนะคะ เป็นไฮเตอร์เป็นไฮเตอร์ช่วย ตรงไหนที่เปื้อนหนักๆเราก็ ใช้ไฮเตอร์
แจ๊กจ๊อกแจ๊กแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
เลย เสื้อตัวโปรดนะคะ โดนไฮเตอร์แป๊บเดียว ครับตัวนี้ช่วยนะคะ เป็นไฮเตอร์เป็นไฮเตอร์ช่วย ตรงไหนที่เปื้อนหนักๆเราก็ ใช้ไฮเตอร์ซัก ซักเครื่องนะคะ แต่ว่าเราก็ เสื้อผ้าขาวมันมันเปื้อน ตัวนี้ช่วยนะคะ เป็นไฮเตอร์เป็นไฮเตอร์ช่วย ตรงไหนที่เปื้อนหนักๆเราก็ ใช้ไฮเตอร์ นุ่งสบายสบายนะคะ เมื่อกี้แดด บางตัวมันก็จะใหญ่เกินบางตัวก็จะคับ ไปประมาณนี้เล็กเกินใหญ่เกินก็ไม่ดีนะคะเราก็เอาตัวที่พอดีพอดี
เวลา ส่งหางานส่งวันนี้เราก็ ยังไม่ครบนะก็เอาผลงาน ตรงนี้มาฝากนะ
แล้วนะคะซักซักเครื่อง แต่เราก็จะมีอยู่ สี่ห้าตัวนะคะที่ต้องใช้มือขยี้ช่วย คือมันเป็นคราบตัวนี้ช่วยนะคะ เป็นไฮเตอร์เป็นไฮเตอร์ช่วย ตรงไหนที่เปื้อนหนักๆเราก็ ใช้ไฮเตอร์ตัวนี้ก็เป็นเสื้อทำงานแล้วนะคะแต่มันก็ชอบ สีสันนะคะเวลา วันนี้นะคะเราก็ปกติเราจะ ช่วยนะคะ เสื้อตัวไหนที่ว่าเราชอบใส่ก็จะ
ถ้ามันขาดมันอะไรนี่
ตัวนี้ช่วยนะคะ เป็นไฮเตอร์เป็นไฮเตอร์ช่วย ตรงไหนที่เปื้อนหนักๆเราก็ ใช้ไฮเตอร์
ก็ยังไม่ได้ทำการกรีดยางนะคะ เราก็จะหาคอนเทนต์
ไปถ่ายผลงานตรงนั้นนะคะ ใส่เข้าไปในเมืองจังหวัดค่ะ มันก็จะสะอาดกว่าซักเครื่องมั่งอย่างเดียวมันจะ คราบหนักๆมันก็ไม่ออกนะคะเปื้อนหนักๆเราก็ต้องมาช่วยเอามือช่วยนะคะ พอมันเปื้อนมากเราก็ต้องมาซักมือค่ะ ซักมือค่ะเพื่อนๆพอใส่เข้าไปแล้วมันสบายตัวนะคะพี่น้อง ใส่พอมันสบายตัวเราก็จะชอบใส่ พอใส่เข้าไปแล้วมันสบายตัวนะคะพี่น้อง ใส่พอมันสบายตัวเราก็จะชอบใส่
จันเจ้าพามาชม บรรยากาศข้างบ้านนะคะฝนตกวันนี้ชุ่มฉ่ำเลย ฝนเพิ่งจะหยุดค่ะฝนเพิ่งจะหยุดเราก็ได้
ตัวนี้ ก็เป็นเสื้อลูกชายนะคะ มากนะคะ เราต้องใช้มือขยี้ออกแรงหน่อยนะคะ เราก็ต้องใช้พลังสบายนะคะพี่น้อง ใส่สบายตัวไหนที่ใส่สบายก็ ชอบใส่แต่ตัวนั้น
ตัวนี้
ก็เป็นเสื้อลูกชายนะคะ ออกไม่หมดนะคะจะเป็นคราบดำๆคราบดำๆแบบประมาณนี้นะคะออกจะ เป็นคราบเหลืองๆติดเนาะไปถ่ายผลงานตรงนั้นนะคะ ใส่เข้าไปในเมืองจังหวัดนะคะ มันก็จะสะอาดกว่าซักเครื่อง
จันเจ้าพามาชม บรรยากาศข้างบ้านนะคะฝนตกวันนี้ชุ่มฉ่ำเลย ฝนเพิ่งจะหยุดค่ะฝนเพิ่งจะหยุดเราก็ได้